เป็นเบสคำสิงห์ไม่ใช่เรื่องง่าย เปิดเบื้องหลัง ภาพแซ่บๆ กลางสระน้ำ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้มาถ่ายแบบให้กับผลิตภัณฑ์หนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้ภาพสวยๆ ออกมาให้ทุกคนได้เห็นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว เพราะวันนี้สาวเบสได้มากับความสวยเซ็กซี่ขยี้ใจ โดยเป็นชุดเดรสสายเดี่ยว ซึ่งเซ็กซี่แบบสุดๆ อวดอึมโชว์หน้าท้องซึ่งดูเซ็กซี่มากๆ พร้อมกับอยู่ในสระน้ำที่ทำขึ้นมาเอง แถมสาวเบสก็ดูไม่ drop สักนิด แม้หนาว เย็น และต้องแช่น้ำนานขนาดไหน ก็ไม่ทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงเลยทีเดียว แต่งานนี้ทางทีมงานเองก็รีบมาเซตเพื่อให้สาวเบสได้ภาพสวยๆ และทางเจ้าของแบรนด์ได้มีความสุข และชื่นชมสาวเบสไม่มีหยุดนั่นเองค่ะ ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าสาวเบสเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทุ่มเทให้กับทุกๆงานอย่างมากเลยทีเดียว ไม่แปลกเลยที่ทุกคนจะอยากร่วมงานกับสาวเบส เพราะนอกจากความสวยความเก่งที่มีทุนเดิมอยู่นั้น ก็ยังมีสปิริตแรงกล้าที่ทำเอาทุกคนอยากอยู่ และอยากทำงานกับสาวเบสนั่นเองค่ะ แบบนี้แฟนคลับเห็นแล้วก็เอ็นดูสาวเบสมากๆ จึงได้มาคอมเมนต์มากมายอาทิกว่าจะได้ภาพสวยๆนะลูก เอ็นดูเวลาทำงานสุดจริง สวยมากน้องเบส น้องเบสสวยมาก น้องเบสเก่งที่สุด ว้าวว้าวสวยคนหนึ่ง แซ่บนิด น้องเบสคนสวย สวยมากๆ สวยจริงๆ ต้องไปจัดตามแล้วคนสวย พรีเซนเตอร์คนนี้สวยมาก สวยฉ่ำมากค่ะ และอีกมากมาย แน่นอนค่ะ สวยฉ่ำและมีสปิริตขนาดนี้ ต้องยกความดีความชอบให้กับสาวเบสคนเดียวเท่านั้น รอชมผลงานใหม่ของสาวเบสได้เลยค่ะ และอย่าลืมช่วยอุดหนุนสินค้าที่สาวเบสเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ ครั้งหน้าสาวเบสจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ